หาดใหญ่ไอซ์โดมปีที่ 5 World of Ice โลกน้ำแข็งมหาสนุก ที่นี่เรายกเมืองฮาร์บินท้ามาให้คุณลองกับประติมากรรมอันงดงามมากมาย ความสุขที่สัมผัสได้อย่างหลากหลาย พบกันได้ทุกวัน ณ สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ ตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่ม แล้วมาสัมผัสความมหัศจรรย์กับประติมากรรมน้ำแข็งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หาดใหญ่ไอซ์โดมปีที่ 5 World of Ice โลกน้ำแข็งมหาสนุก หาดใหญ่ นครแห่งสีสัน